สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นพามาดูกันหน่อยว่า ทำไมนมถึงมีความจำเป็นสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน พร้อมทั้งคำแนะนำในการเลือกดื่มนมให้เหมาะสม นอกเหนือจากนี้ช่วงคนทันโรคค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักและรู้เท่าทัน ป้องกันโรคร้ายต่างๆ พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาท หรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ หมายเลขที่ท่าน
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมด จนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดพูดถึงโรคเบาหวานตามที่เราทราบกันนะคะว่าเป็นโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรังค่ะ ในแต่ละปีโรคเบาหวานเนี่ยคุกคามชีวิตของคนไทยไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาหารการกินค่ะ เพื่อที่จะไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมีปัญหานั่นเอง คุณผู้ชมทราบไหมคะว่านมเป็นเครื่องดื่มที่มีความจำเป็นมากๆสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เป็นเพราะอะไรวันนี้มีข้อมูลมาฝาก เช่นเดียวกันกับคำแนะนำวิธีการเลือกดื่มนมให้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ในขณะเดียวกันค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานหลายคนอยากจะกินผลไม้ ผลไม้บางอย่างกินได้นะคะ แต่ว่าบางอย่างก็ควรต้องหลีกเลี่ยง มีอะไรบ้างนั้นลองมาติดตามไปด้วยกันค่ะ
โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดมากกว่าปกตินะคะ เนื่องจากภาวะดื้ออินซูลิน หรือภาวะขาดอินซูลิน ส่งผลให้การดูดซึมน้ำตาลในเลือดเป็นไปอย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ส่งผลทำให้มีน้ำตาลสะสมอยู่ในเลือดเป็นปริมาณมาก ผู้ป่วยเบาหวานจึงควรระมัดระวังในการเลือกกินอาหารค่ะ เราทราบกันดีอยู่แล้วว่านมเป็นแหล่งของสารอาหารหลายอย่างที่ดีต่อร่างกาย เช่น แคลเซียม โปรตีน และแร่ธาตุต่างๆ การดื่มนมจึงดีต่อสุขภาพของคนทั่วไป รวมถึงผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะขาดฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งมักจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนได้ง่าย การดื่มนมวัวที่มีแคลเซียมสูงจึงอาจช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้แก่กระดูกและฟันได้ คำแนะนำสำหรับการเลือกดื่มนมที่อาจช่วยลดผลกระทบต่อสุขภาพและความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆของคนที่เป็นเบาหวานมีดังนี้ค่ะ เลือกนมสูตรไม่เติมน้ำตาลการคำนึงถึงปริมาณน้ำตาลในนมถือเป็นปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพของผู้ป่วยเบาหวานนะคะเพราะในกรณีที่ผู้ป่วยเบาหวานไม่คุมน้ำตาลหรือมีภาวะน้ำตาลสูงเป็นเวลานานก็อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนแบบเรื้อรังอย่างภาวะเบาหวานขึ้นตาไตเสื่อมอาการชาปลายมือปลายเท้าหรือโรคหลอดเลือดสมองรวมถึงภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเฉียบพลันซึ่งถือเป็นภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันที่อาจทำให้อาเจียนหรือหมดสติได้ผู้ป่วยเบาหวานจึงควรจะเลือกดื่มนมที่ไม่ปรุงแต่งรสชาติเพื่อจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลรวมทั้งหลีกเลี่ยงนมปรุงแต่งรสชาติที่มีน้ำตาลสูงเช่นนมรสช็อกโกแลตนมรสสตรอเบอรี่หรือนมเปรี้ยวโดยเฉพาะนมวัวซึ่งมีแลคโตสที่เป็นน้ำตาลตามธรรมชาติอยู่แล้ว เลือกนมสูตรไขมันต่ำการกินอาหารที่มีไขมันมากเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคเบาหวานเพราะไขมันอิ่มตัวมีผลต่อการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินและผู้ป่วยเบาหวานหลายคนก็มักจะมีภาวะไขมันในเลือดสูงร่วมด้วยซึ่งจะเสี่ยงต่อการเสื่อมของหลอดเลือดตามอวัยวะต่างๆค่ะนมไขมันต่ำจึงอาจเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างปลอดภัยกับคนเป็นเบาหวานเช่นนมวัวสูตรพร่องมันเนยและสูตรขาดมันเนย เลือกนมจากพืช นมจากพืชสูตรไม่เติมน้ำตาลก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสมกับคนเป็นโรคเบาหวานเพราะมีน้ำตาลและไขมันต่ำที่สำคัญก็คือไม่มีน้ำตาลแลคโตสจึงไม่ส่งผลต่อระบบในการย่อยอาหารต่างจากนมวัวซึ่งมีน้ำตาลแลคโตสที่อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือท้องเสียได้ ปัจจุบันนมจากพืชมีตัวเลือกที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองนมแอลมอนด์นมโอ๊ตนมถั่วลิสงนมข้าวนมเฮเซลนัทและนมแมคคาเดเมีย สำหรับปริมาณการดื่มผู้ป่วยเบาหวานควรจะดื่มนมไม่เกินวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วหรือประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิลิตรและควรจะอ่านฉลากโภชนาการทุกครั้งก่อนเลือกดื่มนมเพราะการทราบปริมาณสารอาหารที่ตนเองได้รับต่อวันจะช่วยทำให้สามารถควบคุมไม่ให้บริโภคน้ำตาลเกินความจำเป็นและช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ การควบคุมอาหารโดยการหลีกเลี่ยงอาหารและขนมหวานที่มีน้ำตาลสูงถือเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการรักษาโรคเบาหวานนะคะแต่หลายคนก็อาจจะไม่ทราบว่าผลไม้น้ำตาลสูงบางชนิดอาจเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้เช่นกันการหลีกเลี่ยงผลไม้น้ำตาลสูงจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้ดีขึ้นค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถกินผลไม้เป็นประจำได้ทุกวันเพียงแต่ควรหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรสหวานจัดและจำกัดปริมาณการกินไม่เกินครั้งละหนึ่งส่วนต่อมื้อโดยอาจกินเป็นอาหารว่างระหว่างมื้อหลักหรือกินแทนของหวานหลังมื้ออาหารคราวนี้เราลองมาดูไปด้วยกันนะคะว่าผลไม้น้ำตาลสูงที่ผู้ป่วยเบาหวานควรจะหลีกเลี่ยงและวิธีกินผลไม้ให้ปลอดภัยต่อสุขภาพมีอะไรบ้างค่ะ ตัวอย่างของผลไม้น้ำตาลสูงที่ผู้ป่วยเบาหวานควรต้องหลีกเลี่ยง ก็ยกตัวอย่างเช่นลำไย ถือเป็นผลไม้ที่มีรสหวานจัดนะคะ ลำไยสดน้ำหนักหนึ่งออนซ์หรือประมาณ ยี่สิบแปด กรัมจะให้พลังงาน สิบเจ็ด แคลอรี่ และคาร์โบไฮเดรต สี่ กรัม นอกจากนี้ลำไยก็เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง โดยลำไยเก้าผลประกอบด้วยน้ำตาลมากถึง สามจุดห้า ช้อนชาค่ะ ถ้าหากกินลำไยแปรรูป เช่นลำไยกระป๋องหรือลำไยอบแห้ง ก็จะยิ่งให้พลังงานคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลสูงกว่าการกินลำไยสดมาก หากผู้ป่วยเบาหวานกินลำไยในปริมาณมาก ก็อาจทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ยากขึ้นด้วย ทุเรียน แม้ว่าทุเรียนจะประกอบไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ใยอาหาร วิตามิน บี และวิตามิน ซี และจัดเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ เมื่อเทียบกันกับผลไม้เขตร้อนอื่นๆ แต่กระทรวงสาธารณสุขก็ระบุให้ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เนื่องจากการกินทุเรียนครึ่งเม็ดอาจจะเทียบเท่ากับการกินน้ำตาลสองช้อนชา นอกจากนี้ทุเรียนก็ยังให้พลังงานสูง โดยทั่วไปปริมาณพลังงานที่ควรได้รับต่อวันสำหรับผู้ใหญ่อายุ สิบเก้าถึงหกสิบ ปี จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย กิโลแคลอรี่สำหรับเพศชาย และ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่สำหรับเพศหญิงค่ะการกินทุเรียนหนึ่งหน่วยบริโภค หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม อาจให้พลังงานสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลแคลอรี่ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของทุเรียน ถ้าหากผู้ป่วยเบาหวานกินทุเรียนในปริมาณมากหรือบ่อยครั้ง ก็อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น และส่งผลเสียต่อการควบคุมอาการของโรคเบาหวานได้ มะม่วงสุก มะม่วงอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมาย ทั้งวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี และโฟเลต แต่มะม่วงเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงค่ะ เนื้อมะม่วงหนึ่งถ้วย หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัม ให้พลังงานสูงถึง เก้าสิบเก้า แคลอรี่ มีคาร์โบไฮเดรต ยี่สิบห้า กรัม นอกจากนี้มะม่วงสุกจัดเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลในระดับปานกลาง โดยมะม่วงสุกหนึ่งผลจะมีน้ำตาลสูงถึง สี่สิบห้า กรัม ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานจึงควรจำกัดปริมาณการกินมะม่วงสุก โดยกินไม่เกินหนึ่งส่วนต่อมื้อ เทียบเท่ามะม่วงผลกลางครึ่งผลค่ะ กล้วย ผลไม้ที่หลายคนชื่นชอบ เนื่องจากมีรสชาติอร่อยและกินง่าย แต่กล้วยก็มีหลายชนิดนะคะ แต่ละชนิดก็จะมีปริมาณน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตที่แตกต่างกัน ผู้ป่วยเบาหวานจึงควรจะกินกล้วยแต่ละชนิดในปริมาณที่เหมาะสมค่ะสำหรับกล้วยหอมจะมีคาร์โบไฮเดรตสูง ซึ่งได้จากน้ำตาล แป้ง และใยอาหาร โดยกล้วยหอมผลกลางหนึ่งผล ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต ยี่สิบเก้า กรัม น้ำตาล สิบสี่ถึงสิบห้า กรัม และมีค่าดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ หกสิบสอง จัดเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลในระดับปานกลาง ผู้ป่วยเบาหวานจึงไม่ควรกินกล้วยหอมผลกลางเกินครึ่งผลต่อมื้อ หรืออาจเลือกกินกล้วยน้ำว้าผลกลางหนึ่งผล ซึ่งมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าแทนค่ะ สับปะรด หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานอย่างสับปะรดจะจัดเป็นผลไม้ที่ไม่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน เนื่องจากสับปะรดมีคาร์โบไฮเดรตสูง สับปะรดหั่นชิ้นบางๆ น้ำหนักประมาณ ห้าสิบหก กรัม ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต เจ็ดจุดสี่ กรัม คิดเป็นน้ำตาลสูงถึง ห้าจุดห้า กรัมสับปะรดจัดเป็นผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง การกินสับปะรดชิ้นพอดีคำ แปด ชิ้น มีค่าดัชนีน้ำตาลอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง และมีค่ามวลน้ำตาลอยู่ที่ สิบจุดแปด ถึง สิบสามจุดหนึ่ง ผู้ป่วยเบาหวานจึงไม่ควรกินสับปะรดในปริมาณที่มากเกินไป และหลีกเลี่ยงการกินสับปะรดที่ผ่านการแปรรูป เช่น น้ำสับปะรดสำเร็จรูป สับปะรดอบแห้ง หรือสับปะรดกระป๋องที่มีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตสูง แต่ให้คุณค่าทางอาหารต่ำ ซึ่งอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ค่ะ ผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลสูง แต่มีปริมาณใยอาหารต่ำ จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ง่ายการกินผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ อย่างฝรั่ง ส้มโอ และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อาจช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี อย่างไรก็ตามผลไม้แต่ละชนิด ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่แตกต่างกัน การกินผลไม้ที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำในปริมาณมาก ก็อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้เช่นกัน ผู้ป่วยเบาหวานจึงต้องจำกัดปริมาณในการกินผลไม้ในแต่ละมื้อให้เหมาะสมด้วยค่ะนอกจากนี้ควรต้องหลีกเลี่ยงการกินผลไม้แปรรูปทุกชนิด เช่นผลไม้เชื่อม ผลไม้อบแห้ง และน้ำผลไม้ เพราะนอกจากจะมีน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตสูงแล้ว ยังทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหาร อย่างวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหารไปในกระบวนการแปรรูปด้วย หากต้องการกินน้ำผลไม้ ก็ควรกินไม่เกินหนึ่งแก้วเล็กต่อวัน และควรอ่านฉลากสินค้าเสมอเมื่อเลือกกินผลไม้กระป๋อง การจำกัดปริมาณการกินผลไม้น้ำตาลสูง จะช่วยทำให้ผู้ป่วยสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน ทางนี้ผู้ป่วยควรกินอาหารที่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานประเภทอื่นๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ควบคู่กันไปกับการออกกำลังกาย ตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด กินยา และไปพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาในการกินอาหาร ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากเรื่องของอาหารการกินแล้วอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะนั่นก็คือควรที่จะต้องไปพบทันตแพทย์เพื่อที่จะตรวจสุขภาพช่องปากและฟันทุกๆหกเดือนค่ะสืบเนื่องจากผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงจะเป็นโรคเหงือกอักเสบและโรคปริทันอักเสบมากกว่าคนปกติธรรมดาทั่วๆไปเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่าหลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
หมายเลขที่ท่าน
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้านทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์จะมีความทันสมัยแล้วก็ก้าวหน้าไปมากทีเดียว แต่แน่นอนละค่ะว่าเราเองเนี่ยก็ยังคงจำเป็นที่จะต้องรับทราบรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เพื่อที่จะรู้เท่าทันป้องกันตนเองได้จะได้ปฏิบัติตัวให้อยู่ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บและโรคร้ายต่างๆที่ว่ามานี้นะคะ วันนี้ในช่วงคนทันโรคจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรคอะไรนั้นลองไปติดตามด้วยกันค่ะ
โรคนอกทูเรียคืออาการปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับคนวัยกลางคนและผู้สูงอายุค่ะ ทั้งนี้ปัสสาวะบ่อยเวลากลางคืน จะเป็นภาวะที่ปัสสาวะออกมามากผิดปกติในเวลากลางคืน ในเวลาที่กำลังนอนหลับ ร่างกายของคุณจะผลิตปัสสาวะน้อยลง แต่จะมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้คนส่วนมากไม่จำเป็นต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืน สามารถนอนหลับต่อเนื่องไปได้ โดยไม่รู้สึกปวดปัสสาวะได้นาน หกถึงแปด ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องตื่นนอนมากกว่า สอง ครั้งขึ้นไปต่อคืน เพื่อถ่ายปัสสาวะ นั่นแสดงว่าคุณอาจจะมีอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน แล้วนอกจากภาวะที่ผิดปกติจะรบกวนการนอนหลับของคุณแล้ว ภาวะนี้ยังถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะความผิดปกติของร่างกายของคุณได้อีกด้วยค่ะ สาเหตุของการเกิดภาวะปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน เป็นภาวะที่สามารถพบได้ทั่วไปในคนทุกๆวัย แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบได้บ่อยในผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกวัย และมีปัจจัยอื่นๆดังต่อไปนี้ค่ะ ภาวะของโรคมากมายที่อาจส่งผลทำให้เกิดอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนได้ โดยทั่วไปพบว่าการเกิดภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน จะมีความสัมพันธ์กันกับโรคการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ รวมถึงการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ภาวะการติดเชื้อดังกล่าวจะทำให้เกิดอาการปวดแสบปวดร้อนบ่อยๆ จำเป็นต้องปัสสาวะอย่างเร่งด่วนเกือบตลอดทั้งวันทั้งคืน และจำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคค่ะ ภาวะของโรคอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้องกับภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน ก็ได้แก่ภาวะติดเชื้อต่อมลูกหมาก หรือต่อมลูกหมากโต ภาวะอุ้งเชิงกรานหย่อน ภาวะกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวเกินไป ภาวะโตผิดปกติในกระเพาะปัสสาวะ ต่อมลูกหมาก หรือบริเวณอุ้งเชิงกราน โรคเบาหวาน อาการวิตกกังวล ภาวะไตติดเชื้อ ช่วงขาล่างบวมน้ำหรือโตผิดปกติ ภาวะหยุดหายใจในขณะหลับอาการผิดปกติในระบบประสาทส่วนต่างๆ เช่นโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง โรคพาร์กินสัน ไขกระดูกสันหลังถูกกดทับ ปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนยังสามารถพบได้บ่อย ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการอวัยวะส่วนต่างๆล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นหัวใจหรือตับการวินิจฉัยสาเหตุที่มาของภาวะปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืน ค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะ แพทย์อาจจะมีคำถามมากมาย มาซักถามผู้ป่วย และตัวผู้ป่วยเองก็อาจจำเป็นต้องจดบันทึกรายละเอียดประจำวันนาน สองถึงสาม วัน เพื่อติดตามอาการของตนเองว่ามีปริมาณการดื่มน้ำมากน้อยอย่างไร รวมทั้งปริมาณและความถี่ในการปัสสาวะในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร เพื่อให้แพทย์ได้นำข้อมูลดังกล่าวมาเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาอาการปัสสาวะมากผิดปกติเวลากลางคืนค่ะ ผลวิจัยจากแพทย์ชาวอเมริกันค้นพบว่านอกทูเรียถือเป็นปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและกล้ามเนื้อในสมองที่มีความเกี่ยวข้องกัน อาการที่พบบ่อยที่สุดในวัยกลางคนและผู้สูงอายุ คืออาการกลางคืน ตื่นกลางดึกเพื่อปัสสาวะ ผู้สูงอายุจึงกลัวการดื่มน้ำก่อนนอน พวกเขาไม่รู้ว่าการไม่ดื่มน้ำก่อนเข้านอน การตื่นกลางคืนเพื่อฉี่โดยไม่ดื่มน้ำ เป็นสาเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดสมองตีบในช่วงเช้าของคนวัยกลางคน และผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ในความเป็นจริงแล้ว นอกทูเรียไม่ใช่ปัญหาของความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะนะคะ นอกทูเรียจะเกิดจากความล้มเหลวของการทำงานของหัวใจในผู้สูงอายุ และการที่หัวใจห้องบนขวาไม่สามารถดูดเลือดจากร่างกายส่วนล่างได้ในระหว่างวันเราทุกคนอยู่ในท่ายืน เลือดจะไหลลงมา ถ้าหากหัวใจไม่ดีปริมาณเลือดของหัวใจไม่เพียงพอ ความดันในร่างกายส่วนล่างจะเพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นคนในวัยกลางคนและผู้สูงอายุก็จะมีอาการบวมน้ำตามร่างกายในระหว่างวัน เวลานอนตอนกลางคืนจะคลายแรงกดทับที่ร่างกายส่วนล่าง และมีน้ำสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อมาก น้ำจะกลับเข้าสู่กระแสเลือด ถ้าเกิดมีน้ำมากเกินไป ไตจะทำงานอย่างหนักเพื่อแยกน้ำออก และระบายออกไปยังกระเพาะปัสสาวะ ส่งผลทำให้เกิดอาการปวดปัสสาวะในตอนกลางคืนนั่นเอง ดังนั้นหลังจากที่นอนลงมักใช้เวลาประมาณ ส มถึงสี่ ชั่วโมง จึงจะลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเป็นครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นค่ะ น้ำในเลือดยังคงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นอีก สาม ชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็จะต้องไปเข้าห้องน้ำอีกครั้ง
หลักสูตร Super แอล บี เอ จัดอบรมแลกเปลี่ยนความรู้และเพิ่มศักยภาพการเป็นผู้บริหารผู้นำองค์กรผ่านข้อกฎหมายเพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างถูกต้องและยั่งยืนหลักสูตรนี้เป็นการรวบรวมผู้บริหารจากหลากหลายธุรกิจมีทั้งประเภทกลุ่มธุรกิจอาหารเครื่องดื่มและพลังงานกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และโรงแรมกลุ่มการแพทย์สุขภาพและเทคโนโลยีรวมไปถึงกลุ่มการเงินการประกันภัยและการขนส่งดร.สุทธิพลทวีชัยการคณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์และประธานหลักสูตรกล่าวว่างานนี้เป็นการรวมตัวของผู้บริหารที่เข้าร่วมอบรมเพื่อทบทวนความรู้และให้ความรู้ด้านกฎหมายที่สามารถนำไปประยุกต์ในการบริหารธุรกิจขององค์กรให้ดำเนินกิจการอย่างถูกต้องตามกฎหมายและเสริมสร้างศักยภาพธุรกิจให้เข้มแข็งและยั่งยืนขณะเดียวกันยังกระตุ้นให้คำนึงถึงประโยชน์ความปลอดภัยของผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ภายในงานยังเปิดโอกาสให้ผู้บริหารของแต่ละองค์กรได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การบริหารงานรวมถึงแนวคิดการดำเนินธุรกิจและการพัฒนานวัตกรรมขององค์กรอย่างไรให้ประสบความสำเร็จและผลักดันสินค้าและบริการของไทยให้ได้รับการยอมรับในระดับสากล กรุงเทพมหานครเนรมิตวอลอาร์ตบนกำแพงอัฒจันทร์สนามฟุตบอลศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นบนพื้นที่ สองร้อยแปดสิบห้า เมตรเพื่อให้ประชาชนได้แสดงผลงานในเชิงสร้างสรรค์ในพื้นที่แหล่งเรียนรู้ของกรุงเทพมหานครโดยมีนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดโครงการพื้นที่ศิลปะเมืองแห่งอนาคตทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนและเยาวชนที่สนใจส่งผลงานตัวอย่างเข้าร่วมคัดเลือกภายใต้แนวคิดกรุงเทพพื้นที่กิจกรรมอีกด้วย
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ